รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขย้ำสั่งซื้อวัคซีนซิโนแวค 12 ล้านโดส เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ยืนยันซิโนแวคมีคุณภาพต้านโควิด -19 ได้ พร้อมเร่งหาแนวทางฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้ประชาชน ยืนยันยาฟาวิพิราเวียมีประสิทธิภาพในการรักษา ระบุไม่มีการล็อกสเปคประมูลชุดตรวจโควิด -19 แบบ ATK โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาแจ้งยกเลิกลงทะเบียนฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุ 12-17 ปีทำให้ชาวบ้านแสดงความเห็นต่อว่าผ่านเพจของโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก โดยจังหวัดนครราชสีมาฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ประชาชนแล้ว 492,037 ราย เข็มที่ 2 จำนวน 197,890 ราย จากกลุ่มเป้าหมายกว่า 2,100,000 ราย นักวิเคราะห์คาดในปีนี้อาจมีนักลงทุนในประเทศเข้าลงทุนในทองคำมากขึ้น หลังสถาบันประกันเงินฝากลดการคุ้มครองเงินฝากเหลือ 1 ล้านบาท เผยราคาทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับขึ้นในระยะสั้น เหตุนักลงทุนกังวลสถานการณ์ในอัฟกานิสถาน การออกกฎคุมเข้มธุรกิจเทคโนโลยีของจีน และปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19
เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Wi-Fi